โอเคผมก็สวัสดีครับ วันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Black Clover M นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ แน่นอนนะฮะ อัสตานะครับร่างปีศาจเข้าแล้วเดี๋ยวเรามาสุ่มกันนะครับผมก็ก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์ตามช่องนะครับ เพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันครับ แล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมผ่านส่วนของ playlist Black Clover M ได้ใน playlist ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับผมไปดูกันนะครับ ก็ ผมนะครับสะสมเพชรมาได้ 40,000 นะครับผมสายฟรีนะออกตัวก่อนเลยนะครับผมตัวกาชามีอยู่100กว่าใบนะ เดี๋ยวดูกิจกรรมก่อนนะฮะกิจกรรมเนี่ยนะครับ มันเข้าตั้งแต่ตี 4แล้วนะครับ ก็ นัก cast เกมหลายๆคนเนี่ยก็กดตั้งแต่ตี 4แล้วนะครับผมแต่ว่าโอเคเรากดสายหน่อยไม่เป็นไร แต่ว่าผมเช็คในข้อความแล้วครับ คือแบบคน ได้กันเยอะมากนะฮะ แล้วผมบอกก่อนเลยว่าเขาบอกว่าได้ง่ายมากๆนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนอื่นเลยก็ รับของก่อนแล้วกัน นี่พวก Black Crystal ตั๋วกาชาทั้งหลายนะ สะสมกันไว้นะครับ จริงๆมันก็มีรายละเอียดอื่นๆที่เราจะหาได้อีกนะครับ เยอะมากนะ ร้านค้าอะไรเงี้ยก็ไปกดได้เลยนะครับผมโอเค เราไปดูตู้กันดีกว่านะครับ อยากเห็นแล้วนะครับผม เข้าสักที่นะฮะเซิร์ฟ Garena เรานะฮะ ไปดูกันนะครับ ผมจะทำ108ใบนะฮะให้ได้นะครับ วันนี้นะครับตั้งใจจะทำแอสตา5ดาวเลยนะครับผม ก็ถ้าตั๋วไม่พอก็ใช้เพชรต่อ แต่คิดว่าเพชรไม่น่าหมดเกินหมื่น นะครับผม ลุยกันได้เลยครับตรงนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ใช้ตั๋วกาชาก่อนละกัน ก็ได้ประมาณ 10 โลเนาะ100 ครั้งนะครับผม การันตีเนี่ยออก 200 อยู่แล้วได้ 1 ตัวแน่ๆ นะครับผม rate การออกนี่ 1% นะครับ แล้วก็ตัวอื่นก็ประมาณนี้ตามที่เห็นเลย เฮ้ยมียูโน่ ลุงอรุณด้วยนะ ตัวนี้ก็อยากได้เหมือนกันรอบที่แล้วผมไม่ได้กดนะฮะ ผมข้ามตู้นี้ไป เพราะว่าผมสะสมในส่วนของเพชรอยู่นะฮะโอเค อ๋อใช่ หน้า skill อ่ะ หน้า skill 0.6 ใช่ไหม ก็ได้อยู่นะเรามาลุ้นกัน ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็มีตู้หน้า skill ต่างหากด้วย รวมไปถึงตู้ Step Up นะฮะ ก็แล้วแต่นะครับผม เดี๋ยวผมกดตู้ธรรมดาก่อนแล้วกัน นะครับ ตู้ Step Up มันต้องใช้เพชรพิเศษนะครับ แล้วก็อีกตู้หนึ่งเนี่ยนะครับที่คงค้างกันไว้นะครับ ก็คือตู้ชามี่โนเอลนะครับฮาโลวีนนะ อันนี้อย่างที่ผมบอกคือให้เราเพชรมาสุ่มนะครับ ตู้แอสตาก่อน พอจบแอสตา5ดาวเสร็จเหลือเพชรเท่าไหร่นะครับ ค่อยว่ากัน นี่ครับเรามีในส่วนของ เศษชิ้นส่วนจอเวทในประสงค์ด้วยนะฮะ ก็มีทั้งหมด 2 ตัวนะครับ จริงๆสุ่มแค่ 3 ตัวก็ได้ 5 ดาวแล้วนะครับ โคตรง่ายนะครับ ผมคิดว่าไม่น่ายากนะครับในการกด 3 ตัว นะครับ โอเคนะครับ เรามา เริ่มกดกันอย่างเป็นทางการแล้วกันจากตัวกาชาทั้งหมดของผมก่อน 10 โรแรกนะ108 ใบนะครับผม อ่ะลุ้นกันเลยนะครับ ผมมายืนสุ่มในเมืองนะฮะชายหาดนะฮะ โลกที่5นะครับผม ลืมตาไปล่ะ อ้าวเกลือเลยมาถึง <laughs> ไหนบอกออกง่ายไง ไม่เป็นไรช่างมันนะครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มตรงนี้สัก3รอบก่อนแล้วกัน ถ้าไม่ได้ผมจะเปลี่ยนจุดนะฮะผมมีจุดจุดหนึ่งที่ผมสุ่มบ่อยๆนะฮะเดี๋ยวพาไปดู อ่ะโอเค จริงๆแล้วผมจะมีจุดกดทุกเมืองอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันมีสถานที่สำคัญเล็กน้อยอ่ะรอบ2นะครับ ลืมเฮ้ยแก่เอ้ย โอ้โหดูเฮ้ยเอาดี2โลแล้วนะครับ20ใบแล้วนะเฮ้ย อุตส่าห์เก็บมาตั้งนานด้วย ผมอุตส่าห์ไม่สุ่มตู้ซีซั่น3นะฮะแล้วก็ตู้ยูโน่นะฮะเพื่อมาสุ่มตู้นี้โดยเฉพาะนะ โอ้โห ได้ชามี่มาไปทำชามี่5ดาวชามี่ผมทำได้ 3-4 ดาวแล้วมั้งไข่เติมได้5ดาวพอดีโอเค เฮ้ยมาครับ โอ้โห3รอบเกลือจัดนะฮะ30ใบไร้ซึ่งความหมาย นะครับ ผมว่าไม่ดีแล้วแหละนะฮะ อะไรก็ได้นะครับหน้า skill หรือตัวก็ได้อยู่ผมขอเปลี่ยนจุดก่อนอ่ะไปจุดที่เราสุ่มกันบ่อยๆแล้วกัน ปกติผมจะสุ่มอยู่จุดหนึ่งนะฮะจริงๆมันมีทุกเมืองเลยนะครับมันคือกล่องสมบัตินั่นเอง ก็ผมจะหากล่องสมบัตินะฮะไม่ว่าจะเป็นเมืองไหนผมจะไปยืนกดกาชาตู้ ข้างๆกล่องสมบัตินะฮะ อ่ะตรงนี้แหละนะครับคิดว่าน่าจะดวงดี <laughs> ไม่รู้ว่าผมกดตรงนี้ผมได้ตลอดเลยอ่ะลองดูครับ จัดมา รอบที่4แล้วเว้ย เฮ้ย ยังไง ลืมเหอะพี่อุ้ยเปลี่ยนจุดมาปั๊บเลยนะฮะโอ้โห คือต้องมาลุ้นต่อแล้วครับว่าจะเป็นอัสตาปีศาจหรือเปล่าหรือจะเป็น SR ตัวอื่นนะ เดี๋ยวถ้ามันโผล่หน่วยกระทิงดำนี่ก็ใช่แล้วนะครับ ตรงนู้นมันอยู่หน่วยไหนครับเฮ้ยนี่ไงมาแล้ว โอ้โหมันเป็นชามี่ <laughs> ฟังเสียงเอาฟังเสียงเอาเสียงอัสตาฟังโคตรง่ายนะครับ มา เฮ้ย ไม่ใช่อ่ะอีกที มาทิ้งดำเว้ย อ้าว โอ้ยใช่เลยครับเสียงนี้ แน่นอนครับอัสตาปีศาจครับโอ้โหออกเฉยเลยเห็นไหมเปลี่ยนจุดปุ๊บออกปั๊บเลยนะฮะแสดงว่ากล่องสมบัติเรายังโชคดีอยู่นะ ผมกดโลก1 2 3 4 5โลกไหนก็ได้ที่มีกล่องสมบัติ <laughs> ได้ตลอดเลยอันนี้เป็น ดวงส่วนตัวแล้วกันนะฮะทำตามไม่ว่ากันนะครับอ่ะ ออกไปแค่40ครั้งเองนะฮะกดไปแค่44โร40ครั้งออก1ตัวแล้วนะฮะ ผมต้องการแค่3ตัวเองนะ ได้เหรอ1 2 4ตัวนะครับผม อ่ะอีก3ตัวนะครับจะทำ5ดาวไปละแป๊บเดียวอ่ะกดไปเลย เฮ้ยมาอีกแล้ว ยังไง เจ้าเฮ้ย ก็นึกว่าจะดวงดี ไม่เป็นไรนะครับก็ได้มาตัวหนึ่งออกง่ายนะผมว่าโอเคอยู่นะ
君も僕の友達になって。
เดี๋ยวเรื่องหน้า skill ให้ว่ากันครับถ้าดวงดีก็ได้หน้า skill ถ้าได้หน้า skill มาโคตรดีเลยนะฮะแต่ตอนนี้ผมต้องการตัวก่อน5ดาวนะครับ ผมต้องการอีก3ตัวครับ เจอ ไม่มาว่ะเฮ้ย6รอบแล้วฮะไม่เป็นไรครับยังอยู่ในตั๋วกาชาอยู่ผมไม่ซีเรียสเลยต่อให้ผมกด100ใบหมด108ใบก็ไม่เป็นไรนะฮะ เดี๋ยวมีไปรับตั๋วกาชาในกิจกรรมอีกหลายจุดนะเนี่ยที่ผมจะได้ประมาณสัก120เลยวันนี้ อาจจะได้ประมาณ120ครั้ง12โลนะฮะก่อนจะใช้เพชรนะ ยังไม่ได้ใช้เพชรนะครับผมกาชาล้วนๆก่อน อุ้ยมาเว้ยเอาเว้ยตัวที่2เปล่า เฮ้ยมันจะง่ายเกินไปเปล่าวะ ถ้ากดนี่เสร็จเหลืออีก2ตัวเองนะผมต้องการแค่3ตัวเองทำ5ดาวเนี่ย โอ้เก็บเพชรมานี่คือเหลือๆเลยบอกแค่นี้ <laughs> ก็ step ผมก็คือเดี๋ยวเอาเพชรไปสุ่มโนเอลชามี่ต่อนะฮะเพราะว่าผมยังไม่ได้สุ่มเลย ผมรอแอสตาก่อนนะเพราะโนเอลชามี่มันเหลือประมาณ 5-6 วันนะฮะยังไหวอยู่ อุ้ยถูกตกใจเลยฮะเอ้ยนึกว่ากระทิงดำ กระทิงดำอีกตัวมาครับ จัดไหม โอ้โหดูครับออกอีกแล้วครับตัวที่2โอ้โห กดไป7รอบออก2ตัวครับ มีหน้า skill ไหมเมื่อกี้มันมีตัวเดียวเนาะถ้าจำไม่ผิด โอ้โห เอาละครับผมต้องการแค่2ตัวเท่านั้นครับ เนี่ยแค่130ครั้งก็130ใบก็ได้130ครั้งนะครับมันก็จะได้ในส่วนของการันตีอีกตัวหนึ่ง อ้าว โอ้โห มาอีกแล้วครับ โอ้โห ออกแบบต่อเนื่องมากอะบอกแค่นี้เลย ตัวไหนเอ่ย เฮ้ยดอกกุหลาบใครวะอ๋อ โซมารอน หน้า skill เขียวออกไปก่อนไป ออกไหม เฮ้ย อุ้ยแม่ชี มาไหมเจ้าไหนเจ้าไหนหน่วยไหนวันนี้ อ้าว ไม่ใช่ เฮ้ยโอ้โหหน้า skill SR อ๋อ มีโมซ่าเอ้ยมีโมซ่า เฮ้ยพระอาทิตย์
皆さん、
อ๋อ
ごきげんよう。
โอเค มีโมซ่ามาเฮ้ยโอ้โหหน่วยไหนวะเนี่ย โอ้ยจิปโซ <laughs> เฮ้ยจิปโซจิปโซผมได้3ดาวแล้วเนี่ย เฮ้ยมาครับ เฮ้ย เอาจริงดิ โอ้โห3ตัวติดนะครับโอ้โห เกินไปครับนาย โอ้โห ตั๋วยังไม่หมดเลยนะฮะ เพชรยังไม่ได้ใช้เลยมา3ตัวเลยครับ ออกง่ายเกินนะครับผม โอ้โห ดูครับ เฮ้ย ดีว่ะ กล่องสมบัติเราแม่งสุดๆจริงๆ ผมขาด แอสตาปีศาจแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ เกลือแล้วนะฮะ ถ้าเกลือผมกดข้ามได้เลยไหม เกลียดดู ไปกดข้ามไปเลย ผมขายแค่ตัวเดียวนะฮะ เดี๋ยวรอการันตีก็ได้นะ กดเล่นๆไปการันตีได้แค่ร้อยเดียวเอง อาจจะต้องใช้เพชรสักหน่อยนึง อาจจะไม่ใช้เพชรไม่ถึงหมื่น เฮ้ย มาอีกแล้ว ไม่ลืม ไม่ลืม ยังไง โอ้ โอเค อ่ะ เศษเพชรเหลือ8นะครับ เอ้ย เศษกาชาเหลือ8 เพชรยังไม่ได้ใช้นะครับ 46,625 อ่ะ เดี๋ยว นี่ครับ เดี๋ยวใส่ก่อน เห็นไหมครับ ได้2ดาวแล้วนะ กด1กด2 ผมต้องไก่แค่ตัวเดียวนะฮะ แล้วก็มันมีชิ้นส่วนอเนกประสงค์นะฮะ อีก2ก็เป็น5ก็จบแล้วนะ คือถ้าเกิดว่าระหว่างเนี้ยผมกดได้หน้า skill ผมก็หยุดก่อนนะ แล้วผมก็ อัพดาวก่อน อย่างเงี้ยผมก็จะไล่อัพไปเรื่อยๆ ก็พยายาม อัพดาว ที่เป็นตัวมันเองนะ ชิ้นส่วนอเนกประสงค์เนี่ยไว้สุดท้ายเลย ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้จริงๆ หรือตั๋วหรือเพชรเราหมดค่อยว่ากัน นะครับ อ่ะ โอเค เราก็ เดี๋ยวไปหาตั๋วเพิ่มแล้วกัน ผมมีจุดที่หาตั๋วเพิ่มอยู่นะฮะ นี่ครับ ตรงนี้จึงจุดนะฮะ ทำภารกิจเสร็จก็ได้อีก3ใบ นะครับ เป็นตั๋วระดับกลาง ผมทำค้างไว้ ตรงนี้น่าอีกนาน อีก10ใบนี่ก็นานมาก แล้วก็จะมีตรงร้านค้านะครับ จะมีเอาชิ้นส่วนไปแลกอะนะฮะ นี่แลกให้ดูตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะ หาแบบเรียวๆเลย ผมทำอย่างเงี้ย ตั้งแต่ตู้ซีซั่น3อ่ะ ผมก็ไล่เก็บมาเรื่อยๆนะครับ ก็ใช้เวลาเก็บประมาณเกือบเดือนนะ 40,000 เพชรเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวย่อยเลยนะครับ นี่ครับ เอาชิ้นส่วน นะครับ ตรงนี้มาย่อยนะฮะ ต้องการแค่ 20 นะฮะ จัดไป 10 ใบ เห็นไหม เน้นๆเลย ก็ได้เป็น 20 กว่าใบแล้วนะครับ เนี่ย ตรงนี้อีก 5 ใบ นะครับ ผมกดไปเลย โอเค ตอนนี้ก็ได้รวบรวมมาแล้วกี่ใบวะเนี่ย เช็คดิ อ่ะ ไปดูกันต่อ 26 ใบได้อีก 2 โร 20 ครั้งนะฮะ การันตีถอยหลังลงเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็ได้ฟรีอยู่ดีนะครับผม ยังไงก็ได้ 5 ดาวอยู่แล้วเนี่ย แต่ผมมันจะ 5 ดาวโดยผ่านตัวมันเอง โอ้ไม่ได้ว่ะ มันจะได้ 5 ดาวโดยที่เป็นตัวของมันเอง หรือเป็น ชิ้นส่วนประสงค์ค่อยว่ากันนะฮะ ถ้าเกิดว่าตัวมันเองได้ซ้ำๆก็ดีนะครับ ชิ้นส่วนในประสงค์ผมก็ใช้ตัวอื่นไง ยังมีอีกหลายตัวที่จะเข้ามานะครับ เฮ้ย มาอีกแล้ว ยังไง อุ้ยเกลือครับ โอ้โห พอผ่าน3ตัวไปเริ่มเกลือแล้ว สงสัยต้องเปลี่ยนจุดแล้วนะ อ่ะข้ามไปเลยแล้วกัน อ่ะก็ได้เวลานะครับอาจจะต้อง ใช้เพชรแล้วล่ะนะครับผมต้องการการันตีแล้วเนี่ย การันตีแค่ไม่กี่ครั้งเองนะครับ ใช้เพชรไม่ถึงหมื่นด้วยประมาณ 7-8 พัน อ่ะได้เวลาใช้เพชรละ หลังจากที่สะสมไว้นานจัดมา13รอบ เริ่มเกลือแล้วฮะเริ่มเกลือ แม่งดวงดีช่วง10โลแรก หลัง10โลนี่คือเกลือเลยเว้ย ไม่เป็นไรครับ เราไม่เคยสุ่มตัวละครไหนที่จะทำ5ดาวนี่คือครั้งแรกนะปกติผมสุ่มได้เจอแค่ตัวเดียวผมก็พอผมเล่นแค่ดาวเดียว2ดาวอะไรประมาณนี้ เกลือจัดแต่ว่าอัสตาเนี่ยผมตั้งใจจะทำ5ดาวอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมโปรโมทไว้เยอะนะฮะ <laughs> ต้องทำ5ดาวแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวไปหายูโน่อีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ก็ยากอยู่นะฮะ แต่ว่ายูโน่มันตู้มันหลุดเลทอยู่นะครับ อ่ะมาต่อครับเฮ้ยมาเว้ยสีทองมา ประตูทองโอ้ยแต่ลุงไม่ลืมว่ะ ทำไมมันเริ่มเกลือแล้ววะช่วงหลังเอาดีเหอะ โซมารอน ได้การ์ดยูโน่ปกติมา อ่ะใช้ต่อครับ ก็จะกดจนการันตีอ่ะนะครับมันใช้ประมาณ 7-8 พันเองผมก็จะเหลือประมาณ 30,000 กว่าเยอะนะผมมองว่าเยอะมากนะครับ จัดมาเพื่อน โอ้โห แม่งเอ้ย เกลืออีกแล้วอ่ะโอเคกดต่อครับเหลือแค่40เอง4โลมาเว้ยรอบนี้ต้องออกแล้วล่ะ แม่งเอ้ยโอ้โห พอผ่าน100โลแรกไปแม่งกากว่ะ เอาละ คือตอนกาชา100ใบแรกนี่คือแม่งออกตั้ง3ตัวเลยนะ คือออกเยอะมากอะนะครับ ตรงนี้พอผ่าน100ใบหลังมานี่ตั้งแต่กดเพชรนี่ยังไม่ได้นะเอาดี เองจะมาฟรีกาชาไม่ได้นะเว้ย มาเว้ยเอาเว้ยมา ตัวสุดท้ายพอดี ก่อนการันตีด้วยนะครับ มาตัวไหน ถ้าก่อนการันตีก็โอเคนะครับผมจะได้เหลือชิ้นส่วนอเนกประสงค์ไว้ทำตัวอื่น เฮ้ยมาจริงด้วยโอ้โหสุดยอด อ่ะโอเค ครบแล้วนี่ใช่ไหม จริงๆมันครบแล้วนะครับตอนนี้ได้5ดาวแล้วถ้าเกิดว่าเราใช้ชิ้นส่วนอเนกประสงค์2ครั้งแต่ว่าผมขอต่อแล้วกัน ผมจะเขาเรียกว่านะ จะลุ้นหน้า skill ด้วยฮะแล้วก็ใช้ชิ้นส่วนของมันเองนะครับในการกดนะฮะ คือตัวนี้ได้ไงก็5ดาวแหละ ได้3บวก2แล้วนะครับแอสตา3แล้วก็ชิ้นส่วนในประสงค์2ก็ได้5ดาวแล้วนะครับ รอบนี้การันตีนะครับ ยังไงก็ได้แอสตาแน่นอนนะฮะ5ดาวแบบจุกๆนะฮะ ตัวที่4ป่ะ ผมไม่ได้นับเลยเนี่ย ตัวที่4ตัวที่5วะ <laughs> แต่ว่ามันใช้ชิ้นส่วนอันนึงอ่ะ มันใช้ชิ้นส่วนอันนึง โอเคครบแล้วนะฮะ200โลออกการันตีด้วย ก็ใช้ตั๋วไป100ใบ แล้วก็ใช้เพชรไปประมาณ7ใช้เพชรไปเป็น 8,100 เองนะ ถือว่าคุ้มมากนะครับ เนี่ยอีก 30,000 กว่านี่ก็เก็บไว้ได้เลยนะ <laughs> โอเค เรียบร้อยนะฮะ เนี่ย ก็อย่างที่ผมบอกคือ ถ้าเราใช้ชิ้นส่วนเลยก็สามารถกดได้เลยนะครับ คือผมก็ตั้งใจจะกดถึงการันตีอยู่แล้วนะฮะ เพราะว่าเราตั้งใจจะทำ5ดาวไง พอทำ5ดาวเสร็จปุ๊บเนี่ย มันต้องกดถึงการันตีแน่นอน เพราะมันต้องการการันตีตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ตอน200ตอน200รอบเนาะ อ่ะ เดี๋ยวกดไปก่อน ผมจะกดไปก่อน4ดาวแล้วกันนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวตัวที่5เนี่ย ผมก็ใช้ชิ้นส่วนกดเอาเนาะ ตัวนี้ไม่ได้ยากอะไรนะครับ หน้า skill เนี่ยอีก 30,000 กว่าเดี๋ยวค่อยไปสุ่มเฉพาะหน้า skill อย่างเดียวก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ตัวละครเราไม่ต้องการแล้วนะครับผม แต่ว่าผมก็ต้องการอาจจะไปออกไปกดตู้ชามี่อะไรอย่างนี้ต่อด้วยนะครับผม อ่ะโอเคนะครับ อ่ะอีกสักหน่อยมา อีกสักรอบนึงนะครับ ให้มันจบที่ 30,000 มา เนี่ยมันได้1,200กว่าใช่ไหมขออีกสักหน่อยมา เผื่อแม่งได้นะครับ อ่ะมาเลย ถ้าออกก็คือแบบว่า5ดาวโดยที่ไม่ต้องใช้ชิ้นส่วนในประสงค์นะโอ้โหมาครับ มาครับโอ้โหเฮ้ยอันง่ายเกินไปวะ มาครับผม โอ้โห ใช้เพชรแค่10,000เดียวเอ้ย อ้าวไม่ใช่เว้ย เฮ้ยใครวะ เสียงแบบนี้ โอ้โหโต้ฮะ เฮ้ย2โอ้โห แต่ไม่ใช่อัสตาครับ โอ้โห เป็นแจ็คเดอะริปเปอร์ครับ อ่ะโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปตีบวกกันนะครับ ตัวที่ 5 โดยใช้ชิ้นส่วนประสงค์นะ โอเคผมก่อนจะจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจ้ามันโซนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ